ลบหกต่ายน้อยสา แต่น้อยสาลบหกต่างหาก โอ้ ฮะวันนี้ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะเฮ้ยที่ตอนที่ฉันนะ นี่อืม โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เฮ้ เฮ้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 ฉันจะเอาของเอ่มเอากระบอกนี่ นี่ นี่ นี่นี่นี่ งั้น ไม่ได้ผลก็ นี่ เด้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  อ้าวไม่ได้ผลอีกออกงั้นเอานี่ละกันแฮ่ ไม่ค่อยได้ผลไหนได้ฮะ มึงทำรองเท้ากูหล่น มานี่เออ เฮ้ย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 จับกันนะ เดี๋ยวต้องจับมัน นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่แน่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตดพูดรัว เหลือแต่หลอกทุ่ม โอมอบอ้าอ้า